ต้นไม้เนี่ยครับเขานับกันเป็นใบแล้วมันมีใบทุกๆเดือนนะเช่นสมมุติเราซื้อตอนนี้5ใบใบละ 50,000 อีกเดือนนึงมันมีใบหนึ่งก็จะเท่ากับต้นนั้น 60,000 ช่วงที่มันจะถึง 60,000 อ่ะมันจะมีระยะเวลาการเติบโตซึ่งมันอาจจะกลายเป็นช่วงเดือนนั้นมันจะอยู่ที่ 70,000 ก็ได้ บางทีนะเพื่อนอยากมาอยากเลี้ยงเหล้าเพื่อนเงี้ยเราไม่อยากเสียตังค์อ่ะตัดซะยอดนึงเอาไปโพสต์ขายได้มา 3,000 เงี้ยก็ไปกินมื้อนึงหรือบางทีเราไม่มีตังค์กินข้าวแล้วเราก็ขายในราคาหลักร้อยเราก็ได้เงินกินข้าวมาอาทิตย์ละ ชอบดูแลเอาใจใส่แล้วก็ศึกษาค้นหาวิธีใหม่ๆว่าทำยังไงให้ไม้มันโตแล้วก็เดี๋ยวมันคืนเราแน่นอนครับผมเคยมืดมนแล้วช่วงโควิดเนี่ยแล้วก็หันมาเล่นต้นไม้แล้วก็มาศึกษาอย่างที่บอกนะช่วงแรกซื้อมาขายไปมันก็ช่วย support ชีวิตเราได้มากแล้วหลังจากนั้นพอเรามีงานมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เราก็มีตังค์ก็ไปซื้อต้นไม้มาไว้ซื้อต้นไม้มาไว้มันก็ยิ่ง support ให้เราโตขึ้นเรื่อยๆมันเหมือนเราโตไปกับต้นไม้เราเริ่มจากไม่มีอะไรเหมือนกันเราก็โตไปพร้อมกันหลักร้อยหลักพันก็ซื้อจนถึงหลักหมื่นต่อไปก็คืออยากจะซื้อไม้หลักแสนไงมันก็เป็นอะไรที่ต้องไปทำให้ถึงอะไรเงี้ยนะครับ ต้นไม้มันมีความพิเศษคือใบมันน่ะมีมูลค่าของใบแต่ละในแต่ละใบของไม้ด่างก็จะขึ้นอยู่กับความสวยของใบและความใหญ่และฟอร์มเพราะฉะนั้นเราซื้อเดือนนี้แล้วเราเก็บไว้อีก4เดือนมันก็จะออก4ใบแล้วเราตัด4ใบขายนั่นคือกำไร 100% นะครับแต่มันจะมีอีกจำพวกหนึ่งที่เก็บรักแล้วก็ไม่ยอมขายไม้แล้วก็ห่วงไม้พวกนี้ก็คือจะเป็นพวกที่เล่นมานานๆแล้วหรือว่าเก็บไม้มานานๆแล้วเพราะเวลาเขาขายไปเนี่ยเขาไม่สามารถซื้อกลับได้ในราคานั้นเขาก็ต้องไปซื้อราคาที่แพงเลยในราคานักลงทุนเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเกิดการลงทุนในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการที่เลี้ยงทำจำนวนแล้วตัดยอดขายซึ่งการทำจำนวนแล้วตัดยอดขายเนี่ยเราก็ต้องมีต้นแม่ก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดยอดหลายๆยอดเก็บไว้ตั้งแม่เนี่ยแบบตั้งแม่เยอะๆเพื่อที่จะปล่อยยอดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้เวลาหน่อยแต่มันกำไร 100% เหมือนกันกำไร 100% โดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยเราลงทุนแค่เวลาแล้วก็การเลี้ยงดูเราไม่ได้มีไม้ราคาแพงแต่เราก็จะเล่นไม้ราคาหลักพันถึงหมื่นเวลาตัดยอดขายในแต่ละเดือนน่ะมันก็จะอยู่สมมุติสัก10ยอดก็จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 40,000 หรือถ้าเราเร่งหน่อยเราขายไปเลยก็หลักแสนก็ได้ การลงทุนแบบนี้ก็ต้องใช้ความเชี่ยวชาญและก็ความรักแล้วก็การเรียนรู้กับมันเป็นช่วงหนึ่งเลยแต่ผมอยากแนะนำนะว่าการลงทุนแบบนี้มันง่ายสำหรับคนที่ไม่ได้มีเงินทุนเยอะเราเก็บต้นไม้10ต้นแล้วเราเก็บไว้สัก5เดือนแล้วเราก็ตัดยอดขายอย่างเดียวกำไรทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าเปิดประเทศนะต้นไม้จะต่างชาติจะแห่มาเอาบ้านเรามหาศาลนะทำให้คนเลยต้องทำไม้เก็บไว้ขนาดมีโควิดนะจีนเองก็ซื้อพี่เวียดนามเองหรืออะไรเงี้ยในกลุ่มต่างๆเนี่ยมีคนพวกนี้แฝงตัวอยู่หมดเพื่อที่จะเอฟต้นไม้กันเพื่อที่จะไปขายทำราคาบ้านเราขาย10,000 eBay ขาย 50,000 ตลาดมันคือทั่วโลกนะครับราคา peak อยู่แล้วครับต้นไม้ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยมีราคาไหนลงเลย1,000ก็คือปีก่อนปีนี้มา10,000ประมาณ10เท่านะ ถ้าจะเปรียบมันเป็นกองทุนเหรอได้นะแต่ว่ามันจะมีความเสี่ยงในถ้าเกิดเราเลี้ยงตายมันก็ตายนะแต่ต้นไม้เนี่ยครับคือถ้าเกิดมันไม่ลำบากหรือว่ามันแข็งแรงเนี่ยมันก็จะงอกใบใหม่ให้เราได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถึงแม้ใบทิ้งหมดแต่มันยังเหลือตอมันก็จะงอกเป็นหน่อเพื่อที่จะเติบโตไปเป็นใบเพราะฉะนั้นก็คือมันก็แค่เสียเวลาเพิ่มแค่นั้นเองแต่ตายหรือพังเนี่ยมีอยู่แล้วมีเหตุเกิดได้อยู่แล้วมันคือความเสี่ยงของนักลงทุนที่ต้องลงทุนอะไรอย่างเงี้ย ลงทุนต้นไม้ยังไงเริ่มจากการเก็บต้นไม้ลองเลี้ยงไม้เขียวดูก่อนเลี้ยงเสร็จแล้วก็ค่อยๆเก็บถ้าเกิดช่วงแรกยังไม่เซียนเนี่ยซื้อมาขายไปก็ได้ครับกำไรก็คือณเวลานั้นเลยแต่ว่าถ้าซื้อมาขายไปได้ตังค์ที่สุดคือคุณซื้อตอนมันมีหน่อแล้วคุณขายตอนหน่อมันกลางคือกำไรทันทีเลยตอนมันเป็นหน่อเขาไม่นับมูลค่ามันนะแต่พอมันกลางปุ๊บมันก็จะคือหมื่นพอคุณทำไม้เป็นอ่ะคุณกำไร 100% แน่นอนคุณจะตัดยอดทำแล้วต้นแม่ก็ยังอยู่ที่บ้านคุณคือคุณต้องศึกษาก่อนไม้เยื่อนี่ก็คือแสงต้องเท่านี้ต้องห้ามโดนซื้อมาหลักร้อยขายหลักหมื่นก็มีครับพวกนี้ใช้เวลานานเลยครับต้องเป็นด้วยนะ ไม่เคยนับนะตั้งแต่มีหลังบ้านนี้มาเนี่ยก็ไม่เคยนับเหมือนกันแต่ถามว่ามันขึ้นไปเรื่อยๆครับน่าจะ 3-4 เท่าแล้วจากตอนที่ซื้อมาก็สมมติซื้อมาตอนนั้นน่าจะปีก่อนสัก100,000ตอนนี้ก็น่าจะ 4-5 แสนอะไรเงี้ยคิดอย่างนี้ดีกว่าถามว่ามันยิ่งกว่ากองทุนไหมพี่ว่ามันยิ่งกว่าใครไม่เคยลงทุนไม้ไม่รู้หรอกแต่ว่ามันมากจริงๆแล้วความเสี่ยงมันก็สูงเหมือนกันมันเป็นการทำแล้วมันมีความสุขกับการเลี้ยงอะครับอย่างเช่นถ้าวันนี้ผมยกตัวอย่างว่าถ้าผมไม่มีตังค์จริงเลยนะแต่ผมยังมีต้นไม้อะซึ่งผมจะหยิบต้นไหนไปขายหรือผมจะตัดก็ได้ผมอยากได้1,000 2,000หลักร้อยผมก็หยิบไปได้ทันทีเนี่ยครับคือเสน่ห์ที่เราเลี้ยงไว้แล้วมันยังอยู่กับเรา มันจะช่วยเราอ่ะเหมือนตอนเราเลี้ยงมันนะครับมันก็จะเลี้ยงเราทีหลังนะ